สบายดีท่านผู้ชมเนาะยินดีต้อนรับสู่ซอง Phuthai Lifestyle มื้อนี้เฮาอยู่ที่อ่าเส้นทางเลขที่ สิบสาม ใต้เนาะซึ่งเป็นเส้นทางอ่ายุทธศาสตร์เนาะอ่าจากที่อ่าหลายเดือนผ่าน สองสาม เดือนผ่านมาเนาะก็มีหางเสียงว่าอ่าเส้นทางเส้นนี้แม่นเป้เพหลายเนาะมื้อนี้เราจะพามาสำรวจความเป็นจริงแล้วก็เราจะมาเบิ่งตามเขตว่าแต่ละเขตเนาะเขตใดแด่ที่จะเป้เพและเขตใดแด่ที่อ่าปรับปรุงแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนี้อ่าไล่เบิ่งตั้งแต่แต่ละเส้นทางที่ว่าจากนครหลวงเวียงจันทน์ลงมาหาเมืองปักสั่นเนาะอ่าแขวงบริคำไซว่าเส้นทางใดเป้เพเส้นทางใดอ่าเดินทางสะดวกสบายแล้วเนาะเขาจะพาไปเบิ่งนำกันว่าระยะใดอยู่ในอ่าช่วงการก่อสร้างระยะใดที่ว่าเอ่อก่อสร้างสำเร็จแล้วและระยะใดที่ว่ากำลังอ่าอยู่ในการประมูลเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งนำกันอ่าภาพบรรยากาศตามแต่ละเส้นทางว่าจุดใดแน่ที่ไปแล้วควรระวังเนาะเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชม
เนาะท่านผู้ชมเบิ่งจากสภาพเส้นทางที่ว่าเราเดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะลงมาทางเลขที่ สิบสาม ใต้ ซึ่งว่าผ่านสนามกีฬาหลัก สิบหก ลงมาหาหลัก ยี่สิบเจ็ด ถือว่ากำลังมีการซ่อมแปลง และก็ปรับปรุงเส้นทางให้มีการไปมาสะดวกเนาะท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมและจากหลัก ยี่สิบเจ็ด หาบ้านไหปากงืมถือว่ายังเป็นเขตเส้นทางที่มีทางลูกรังท่านผู้ชมแล้วก็เป็นขุมเป็นบ่อหลาย ซึ่งว่าอยู่ในช่วงที่ว่าประมูลหาบริษัทที่ว่ามาซ่อมแปลงทางอยู่ในช่วงของบ้านไหปากงืมนี้เนาะท่านผู้ชม ซึ่งว่าเส้นทางณช่วงนี้เนาะท่านผู้ชมจากการที่ว่าเราได้เดินทางไปเองเนาะท่านผู้ชมรู้สึกว่ารถนี้ถ้ารถเราเป็นรถที่ต่ำๆยกตัวอย่างเช่นรถเก๋งเนาะจะเดินทางค่อนข้างลำบากเลยแหละ เพราะว่าจะมีขุมมีบ่ออยู่ณจุดๆหลายจุดเลยเนาะท่านผู้ชม ซึ่งว่าเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางหลักที่ว่ามีรถขนส่งรถแก่เครื่อง หรือว่ารถอ่าอื่นๆที่แล่นผ่านไปผ่านมาเนาะจากเหนือจนลงมาฮอดใต้เนาะท่านผู้ชม จะผ่านเส้นทางจุดนี้ ก็เลยเฮ็ดให้เส้นทางจุดนี้นี้เป่เพหลาย สำหรับไผที่ว่าอยากเดินทางลงไปทางใต้หรือว่าทางใต้อยากเดินทางขึ้นมาทางเหนือเนาะเราก็บ่อยากแนะนำปานใดในช่วงนี้เพราะว่ามันจะมีการก่อสร้างแล้วก็จะมีทางที่ว่ายังก่อสร้างบ่สำเร็จเนาะซึ่งเป็นทางลูกรังเป็นทางเป็นขุมเป็นบ่อจั่งซี้แหละเนาะท่านผู้ชม ซึ่งว่าก็จะเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัย ถ้าเลือกได้แท้ๆเนาะมาก็อยากให้มากลางวันบ่อยากให้เดินทางกลางคืนเนาะเพราะว่าการเดินทางกลางคืนนี้จะเฮ็ดให้อันตรายแล้วก็จะเฮ็ดให้อ่าคนที่ว่าขับรถนี่ก็คือเมื่อยเนาะซึ่งว่าเป็นทางแบบเราขับไปหน่อยหนึ่งเบรกขับไปหน่อยหนึ่งเบรกเนาะซึ่งว่าจะเป็นเส้นทางที่ว่าเป็นขุมหลายท่านผู้ชมในจุดจุดนี้ แล้วก็ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปอีกจุดหนึ่งเนาะเราก็จะเห็นเป็นเส้นทางที่ว่า ค่อนข้างจะดีขึ้นเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าจะก่อสร้างเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะท่านผู้ชม ซึ่งว่าเส้นทางที่ว่าก่อสร้างสำเร็จเนาะก็จะเฮ็ดให้เป็นเส้นทางที่ว่าละเอียดงามเนาะ แต่ว่าถ้าเส้นทางจุดใดที่ว่ายังบ่ทันก่อสร้างสำเร็จหรือว่าอยู่ในช่วงของการก่อสร้างก็จะเป็นลูกรังจั่งซี้แหละเนาะท่านผู้ชม เนาะท่านผู้ชมจากเขตเส้นทางที่ว่าบ้านไหปากงืมมาหาบ้านน้ำโลก็ถือว่าเป็นเขตเส้นทางที่ดีเลยเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าเขาเจ้าจะอ่าใส่ป้ายแล้วก็ใส่ขีดเส้นอยู่ในจุดๆนี้เนาะก็คือเส้นทางณช่วงนี้สิเอิ้นว่าสำเร็จสมบูรณ์แล้วก็ว่าได้เนาะท่านผู้ชม เพราะว่าเขาเจ้าอ่าก่อสร้างสำเร็จแล้วในจุดๆนี้เนาะ และจากเส้นทางจากน้ำโลหาเมืองปากซันก็ถือว่าเขาเจ้ากำลังปรับปรุงเนาะท่านผู้ชม ถ้าท่านใดที่เดินทางในช่วงนี้ก็อยากให้ระมัดระวังเนาะ เพราะว่าการสัญจรก็จะแออัดหน่อยนึงเนาะในช่วงที่เขาเจ้าปรับปรุงหั้นเนาะท่านผู้ชม และสภาพเส้นทางก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าหากว่าที่เราเว้าไปมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่ว่าเบิ่งคลิปของเราอยู่ หากท่านคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพราะว่าการกดติดตามเป็นช่องทางเดียวที่เฮ็ดให้เรามีรายได้และมีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกัน ขอขอบใจสำหรับการติดตาม